ไม่รู้
เอ้ยเอาลูกตา20หน้าถอย
6
เนี่ย20หน้าจบ
แค่นี้ก็ชนะแล้ว
ตรง20หน้าหรือไฮโลเหมือนเดิม ไฮโลก็ได้
ให้รู้ให้รู้
3
งงไหมงงไหม
เริ่มก่อนจีนซิก่อน
แต่ได้
จั่ว
ช่วยอยู่
ไหน จบเทิร์น
ไม่ใช่ทำไมการ์ดมัน
ก็จั่ว
อะไร
การ์ดมันขาวจั๊วเลย
พอดี
เขาเปิดเป็นไฟข้างนี้แทน
โอ้เสียงรถ
ไลชารอน
ได้ไหม ได้มันโดนไฟข้างนู้น
ไลชายอนชารอนจั่ว
ชายอน
ชายอนเลย
ชายัน
ชิวเลย
วิชายัน
ชิว
คนแบบเกาหลีแล้วคนเกาหลีเหรอชายอน
อาตี8,000
หนึ่งหน้าบน
ปล่อยเลย
เนวาน
เหมือนเดิม
ไอ้หนุ่ม
พลังแวน
ที่แบบเป็นแบบไอ้หนุ่มตัวโดนเลยเหรอ
ตัวโดนเตะไอ้เหี้ย
แปลกๆละแปลกๆละแปลกๆละ
มึงเก็บโยนทิ้งเลยนะ
แปลกๆละ
จั่วโอเวอร์เปล่า
ไม่มันแย่กว่านั้นอีก
อะไร ดีเลย
นิดไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรเลย
เข้าเลย
เชนไร
สุดหล่อสุดหล่อบาโลย
สาม
เฮ้ยมึงก็
ก็เทิร์นจั่ว
ก็เอาลงมา
ไอ้เหี้ยมันจะ
ไรแรกเป็นแม่ง เข้าโซน
บาสเตอร์ดา
ไอ้ดาบ
เนวานแทบ หาใครพลัง5,000ดีว่า
แบบมืด
ก็เป็นอาร์ตนี่ด้วยนะ
มึงเห็นแบบ unit ไหม
ลงครับลงครับโซบัสโซบัส
มองเห็น unit ไหม
จั่วจั่วจั่ว ขึ้นเยอะเกินไปละ
กูรับอะไรกระแทกเลย
อุ้ยแต่ให้บาสเขา3บาสเราตายได้เลยนะ
ตายจริงลูก
เราตายได้เลย ทิ้งมือหนึ่งกับบวกได้ อุ้ย ตีเลย12,000ได้
ไม่กันครับ
เฮ้ย
สแตนพลังข้างสแตน
เหมือนเดิม
หนึ่งแดมหนึ่งแดม
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
10ตีดีปะวะจบเทิร์นก่อนแล้วกันนะตาย เราไม่รู้
มัน
เออสแตนจั่ว
เดี๋ยวอาจจะได้รู้แล้วก็ได้นะ
ที่เอาบาโรเข้าโซน
ไร
เอาบาโรคอนโซลที่ดี
คนเตะก็จะเตะคนเนี้ย
ชีวิตเอ๊ะดอสกิลดอ
เข้าโซชาร์จ
เข้าสู่โซชาร์จ
ได้ละ
เฮ้ยได้ทำถึงนะทำถึงมี Dimension Keeper 2ใบ
เดี๋ยวนะเฮียนี่มันเอาอะไรวะ สิ่งนี้ก่อนสิ่งนี้ ลงมา
เปิดห้า
เปิด5 หา 3
เจ้า
เซ
โนไลคิงอยู่ไหน
มันหายไปไหนวะ ขอนี้ออกมา Dimension Keeper เลยอะ ต่อชาร์จ2
โอ้
โอ้
เออ
เอาอีก
อีกใบอีกใบ
เอาอีกเอาอีก
โอเวอร์ไปเนี่ย
ไปอีกใบเลย
นี่
อีกใบแล้ว
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
อีกใบอีกใบ
มันมาขนาดนี้แล้ว
เรียบร้อย
โซกี่ใบแล้ววะ1 2 3 4 5 6 7 8
เดี๋ยวก็10แล้ว
อันนี้มีการเข้าโซนในเทอร์นนี้บวก5,000
เราดูมือ
มือเร็วมากเลย
1 2 3 4 5 6 7 8ตีไปมันจะปึ๊บปึ๊บ โอ้ไปยาก ไปยาก
กลัวจริง
ตรงนี้ไปยาก
เป็นโซน10ที่เหนื่อยใช่ไหม
ภาพดีไปยากเลยว่ะ
จริงตอนนี้ไปยาก โอ้ชีวิตไปไปลงไป อันนี้ 9,000 นะเริ่ม 9,000 บวก13 22 เอ้ยเมื่อโดนบูท
22
สูงไปดีไหม
ก็ก๊อปหลุมไงเอาอะไรไม่ใช่คิปเปอร์เลย
ไม่มันคียูนิตแล้วเอาจากหลุม
ชี้ unit ต้องเอามีตัวบนบอร์ดก่อน
นั่นแหละประเด็นเพราะงั้นโซจะไม่ถึง10ใช่โซจะไม่ถึง10หรือก๊อปตัวเองก็ได้นี่หว่า ใช่แล้วก็ทำการ <laughs> ก๊อปตัวเอง
มันจะถึงเหรอวะเห็นมือแดงไป
อ่ะโอ้
<laughs> โซจะเป็นเก้า
โอ้ โอ้
ก๊อป
นี่ทำไมตอนผมเล่นนะผมไม่เครียดอย่างนี้นะ
ก๊อปตะบูนะก๊อปตะบู
ก็นี่โอมบอกไงว่าเนี่ยนะคนที่เล่นหนังแล้วสวยที่สุดอะ
เอากูไม่กดเทคเอากูย้อนเลยอ่ะกู มือที่ก่อนนะ
คิดเลยโซชาร์จ
อุ้ยฮิตก่อน
แต่คิดทุบโซถึงเลยนะ
เฮ้ยใน
อุ้ยใครจะไปยอมไม่ฮิตวะ
ตี
ไม่ถึงนี่หว่ามันต้องโซ10นะ
ที่จะไปตีที่จะไปตีเขา
อากาศกาดกาดกาด
เหรอ
เลยแบบเป็นไปได้ยังไงวะ
เฮ้ย กดดีไหมเนี่ย
เอาแค่จบหนึ่งเลย
กดเทคเป้ากดโต๊ะ
จริงเคยศึกษาเขาจะวัดไปจวนหนึ่งไป เฮ้ยทำตามโฟอันนี้โฟ วี
สม
เรามีแปด
โฟไป7ใบโฟไป7ใบทำถึงบนโฟ5ใบจวนหนึ่ง
เข้าเลยเข้าเลยครับ
เช็คของได้
หายอยู่หายอยู่
อุ้ย
ฮิว
เฮ้ยเอาโลกลับไปแล้วอะ
ฝั่งขวา
ว่าเยี่ยมอยู่เยี่ยมอยู่
พี่แวน
วิโมอยู่
ฝั่งขวา
ดาเมจ มีบิทิก ไม่มีทิก
เอาไงดี
ตีแสลงใช่
ชีวิต
เฮ้ยกล่องเฮ้ยมึงฮิวกล่องได้แล้วด้วยแบบ
จริงอาจจะต้องทำการก๊อปได้แล้วหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เป็น29 29บวก13 43มาตีโดนบูทอยู่
4 4 2 4 2
42อ่ะ
29 บวก 13
42
เออวะหลอนละ แล้วก็ชี้ตัวเองชี้ตัวเอง เข้ามา โว้ โว้
เห็นแล้วจะซึมแทน
ชีวิตดาร์กโดยเฉลี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
โดยเฉลี่ยกับมึงคนเดียวเลย
โอ้ เหี้ย
ครั้งนั้น42นะ
42
มือไม่มีการเลยปล่อยฮิวพลังแวนฮิวได้
เอ้ยไม่เป็น
เจ็บเทิร์น
เธอจั่ว
ในโรไลฟิง
ไลท์แดกฮาลูอาร์
ไอ้เยอะ
ปอส
จะบอกไอ้คลิปนี้จะบูดอะไรกัน
อาจจะบูดก็ได้
ทิ้งสไตล์เจเนเรชั่น
กูอาจจะไปปกติก็ได้
เฮ้ยกลายเป็นเด็กไตดิกลายเป็นบาลัม
เออสแปมบาลัมไปโอ้กูโดนละ
โปรเทคเนวานแท็บ มันจะทำถึงไหมเนี่ย อ่ะคนนี้ ชุบ
กูไม่ได้โปรเทคกูด้วยนี่หว่า
แต่ได้ยืน13ได้บวก1,000
อืม
เดือนสเปียร์
อืม
กดเทค
โทรศัพท์กูอยู่ไหน
1 2 3ให้ย้อนกลับไปได้ 4ขาดอีกตั้ง6
ขาดอีกตั้งหกเลยอะ
เฮ้ยเราอย่าไปตื่นกลัว ขอไปเลย5ละแอบ หมดกอง
เจออะไร
ชุบตัดที่ครับ
จะแบบตัดขี้เดียว
ดูสองดูสองใช้ได้ลงคนนี้
เฮ้ย
เทคครับโม3
โม
สเต็ปชัยชนะ
เฮ้ยได้อยู่
เปิดเผยข้อมูล
ได้อยู่ได้อยู่
มันขึ้นรัวๆแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 8อุ้ย10พอดีเป๊ะ
ในช่วงนี้รู้สึกดีใจไหมครับ
ไม่เป็นไร
ดิฉันดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าต่อให้
อย่าคิดมากอย่าคิดมาก
บัตหนึ่งบัตหนึ่งบัตหนึ่ง
เออ
อย่าทำให้การหรือโอเวอร์สนใจคุณ
เฮ้ยตอนไม่มีโอเวอร์ก็ชนะมาได้แล้วทำไมเราจะต้อง กลัวหาจีโซนหนึ่งใบเชือดสองใบเชือดคนนี้ เชือดคนนี้ ตัวสอง นับทิกเกอร์ในหลุมเป็นเกรดหนึ่ง
ไม่มีโอเวอร์แล้วใช้แม่งดีกว่าได้โอเวอร์ทุกตาแล้วก็แพ้แบบกูมั้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10เทคเบเรียลอาร์เมื่อกี้ถูกรีไทายจัว
เดินละเดินละ
หน้าบวก15,000
บวก15,000บวกครี แล้วก็
อ๋อบวกหนึ่งลูกเต่าอ่ะ
ชุบ
ขอทีละสองใบ
เทคโมริออนสปีอะโซบัส ทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งเกตหนึ่งได้จั่วแล้วก็บวกหมื่นตัวเอง ชุบ แล้วก็มาลำอีกรอบหนึ่งสแต็กกลับไป
แองกรีเบิร์ดว่ะ
กลับที่
Angry Bird แล้วเสียงแบบ
มือสอง
เป็นไอ้ที่เบิร์ดตัวดำเหมือนที่มึงดูวันนั้นหรอ
ตัวระเบิดได้เลยอ่ะ
เออตัวเบิร์ด
ตู้มือว่ะ
แต่ก็จบเทิร์นถูกรีไทายนะ แล้วก็คอ
โอ้ยมาครบว่ะ
เออ
งั้นคุณสี่เวฟไหวหรือเปล่า
ดูมือ
ปล่อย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  <laughs> นี่แหละ
อาตีเลย 15 25 40,000 2คริขอมือสอง
วิธีการรับมือ แต่
ไปแล้วแมวที่รักไปแล้ว
นี่
แมวที่รักไปละ ทางแวน
5,000 เลย
พลัง 5,000ด้วย โอ้โบโบ
เฮ้ย
โบโบแปลว่าโง่ <laughs> 24 34 39 สกิลคาร์บัสหนึ่งลิโช5มีทายคนนี้มีทาย คนนี้ดีกว่าคนนี้ เสิร์ชเกณฑ์หนึ่งสองใบคอ ไหนๆมันก็ดวงไม่ดีละ สกิลครับโม่สาม
อืม
โม่แต่ทิก ชุด บวกหมื่นเกณฑ์หนึ่งในดอกเทิร์นห้าตัวนี้บวก5,000ตัวนี้กัดยังครับ
เท่าไหร่
39
39แวนเท่าไหร่
แวน 43 43
41 43
ใช่ใช่ ถ้า41มันต้องเป็น
ต้องเป็นฐาน G
เช็ค3ได้
เข้าสแตนก็ต้องรับอีกสองเวฟ
สุดในใจก็รู้
แต่ถ้าเราตกเบิ้ลทิกตรงนี้ ชีวิตเราจะดีขึ้น มา
นี
ตังแวน
่
เฮ้ย จั่วของกันจั่วของกันหรือต้องการจั่ว NLK ไป
อีกดำ พีเจ นี่มันมาลำดับผิดไปหน่อยหรือเปล่า
จั่วผิดเราจั่วผิด
43 2ขี้ของมือสองครับ
จีการ์ด
จากนี้
สิ่งนั้นด้วย บวกพลัง
28
นี่ลงมา โซ8หรือมากกว่าชิลบวกหมื่นกลายเป็น อันนี้แวนยืน
28
28
43เท่ากัน
28บวก25 53
ได้เดียวตอนนี้
อีก12,000ได้
ยังเสพก็สองได้นะ เสพก็สองได้แล้วเนี่ย
ขอมือ2ใบด้วย
แต่ถ้าเสียเป็นสองได้เลย
ถ้า เสพสองได้เลย
แต่ว่ายันมึงการแต่มีก็ต้องสองใบแค่เดียว
ใช่ เดี๋ยว ตอนนี้53 1ได้ อันนี้จะเป็น
58 สองได้
2ได้
ต้องลูกใหญ่ด้วยถ้าเจอลูกเล็กมันต้อง หลายได้อยู่
15,000 15,000คือมิดปะ
มันจะสุดที่73
ไม่ดิ 15,000ก็3ได้เหมือนกัน ใช่ อันนี้เป็นเท่าไหร่
เซฟ
สองได้สามได้มิดละ
โอเค มิดเลย
53 63 73ใช่มิดละ 78เช็คคิวทิกเกอร์ฮิวไม่ได้พลังข้าง
โอเค
สกิล
สแตนทิกเกอร์สแตน
โดนละ
พลังข้างนี้
โดนละ โดนละ
ขี้ครับ
แบบตายของจริง
เชียว
ขี้เอาข้างนี้
แบบตายแบบ
ตายละ
ตายแบบ
ตายละ
ตาย
13 บวก 8 21 21 31 41 51 56 2ขีดของมือสอง
กวงกว่าตายชิดบูดเลย
โอ้56เลยเหรอ คิวเลยกี่ใบ สอง
ตาย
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 ไอ้สัส